คุณแม่เห็นฝนนะทำงานเนาะก็ชอบนะที่มาดูดวงเที่ยวนี้นะ
จริงๆฝนเป็นคนเก่งอยู่แล้วเราให้กำลังใจเขาเรา support เขาเงี้ยเราเรื่องเนี้ยฝนฝนชอบดูสิ่งที่ผมคิดอย่างหนึ่งคือกำไรจากเรื่องพวกนี้ครับคือหนึ่งเลยได้ช่วยเหลือคน
อย่างน้อยเขาก็อยู่กับบ้านโดยที่ว่าไม่ต้องวิ่งเหนื่อยไปที่ไหนแล้วที่เขาประสบความสำเร็จได้ก็ตั้งใจสมัยก่อนแม่ก็ไม่ค่อยเชื่อนะเรื่องดูดวงแต่พอลูกสะใภ้มาดูปั๊บเนี่ยแม่ก็รู้สึกเลยว่าโอ้ จริงแล้วฝนเขาตั้งใจทำและปฏิบัติจริงๆเขาถึงประสบความสำเร็จ
ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เนี่ยครับผมก็ได้มีบ้านมีรถนี้เพราะว่าฝนเริ่มดูกับไพ่พรหมญาณเนี่ยครับ
ฝนตอนฝนมาเริ่มเนี่ยมันมีคำพูดของคนคนนึงบอกฝนว่าหมอดูอ่ะ คุณจะทำได้แค่ระยะสั้นใครเขาจะมาดูดวงทุกวัน
อืม อืม
เขาก็บอกฝนว่าเตรียมทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยแล้วกัน
อืม
แต่ฝนนะตั้งจิตปณิธานอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวฝนนะจะดังด้วยไพ่พรหมญาณให้ดู
ครับ อืม
ฝนจะมีทุกๆอย่างด้วยไพ่พรหมญาณให้ดูแล้วฝนจะยึดอาชีพเนี้ย
ครับ อืม
แล้วก็ใช้ไพ่สำรับเนี้ยหาเงินเลี้ยงครอบครัวให้ได้
อืม
เออเราทิ้งเงินจำนวนหนึ่งไปแล้วเราไปเอาเงินสี่หมื่นน่าจะดีกว่า
อืม อืมอืม
แล้วอยู่ดีลูกฝนป่วยป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุฝนก็เลยอธิษฐานต่อหน้าหลวงพ่อบอกว่า
อืม อืมอืม
ถ้าครั้งนี้หนูอะ กลับมาแล้วมันจะมีชื่อเสียงจากไพ่พรหมญาณแล้วหนูสามารถเอาวิชาความรู้เนี้ย
ครับ
มาเลี้ยงดูตัวเองได้ครอบครัวได้
อืม แล้วช่วยเหลือคนได้
ขอให้ลูกหนูหายในคืนนี้เลย
อืม อืม
ปาฏิหาริย์เกิดค่ะอาจารย์
อืม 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 ถามตรงๆเลยฝนครับว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เคยได้รายได้สูงสุดจากการดูดวงเดือนเท่าไหร่
ถ้าถ้าที่ฝนเห็นแบบเงินเลยนะคะอาจารย์ถ้ามีสูงสุดก็สองแสนกว่าบาท
ครับ สองแสนกว่าบาทนะ
ใช่ค่ะ
พุทธสวัสดีครับ ผมอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกนะครับ ผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณครับ วันนี้ครับยังอยู่กับคอนเทนต์นะครับ รวยด้วยไพ่พรหมญาณครับ และแขกพิเศษที่ผมนำเสนอวันนี้ต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจของสถาบันพรหมญาณ เพราะว่าเธอเข้ามาสู่ในอาชีพของนักพยากรณ์ด้วยไพ่พรหมญาณอย่างเต็มตัวแล้วครับ อาจารย์สายฝนพรหมญาณครับ สวัสดีครับฝน
สวัสดีค่ะอาจารย์
เป็นยังไงบ้างหนึ่งปีเต็มผ่านไปชีวิต <laughs>
ไม่ได้พักเลยค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อสายฝนพรหมญาณนะคะ ชื่อนี้อาจารย์พรหมญาณเป็นคนตั้งให้ค่ะ
ก่อนหน้าใช้ชื่ออะไร เอ็ม ซี
ชื่อฝนค่ะอาจารย์ฝนธรรมดาเลย
ฝนเดิมทำอาชีพเกี่ยวกับด้านไหนครับ
ฝนเป็นพิธีกรค่ะอาจารย์เป็นพิธีกร
ครับ
เอ็ม ซี ตามงานอีเวนท์ทั่วไป
ทำอาชีพนี้กี่ปีแล้วครับ
สิบกว่าปีค่ะอาจารย์ใช่ค่ะเริ่มต้นตั้งแต่อายุ
สิบกว่าปี ก็คือ
ยี่สิบเอ็ด ที่ทำงานพิธีกรเพราะเรารู้สึกว่าได้เงินเยอะค่ะอาจารย์
อืม ตอนนั้นคือไม่ได้คิดทำอาชีพอื่นเลย
ไม่มีเลยค่ะอาจารย์ใช่แล้ว
ไม่มีเลยครับไม่มีอาชีพเสริมอย่างอื่น
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีอ้าว แล้วจุดเปลี่ยนมันเกิดจากอะไรครับ ทำไมถึงสนใจไพ่พรหมญาณ
จุดเปลี่ยนเนี่ยคือฝนเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมค่ะ แล้วฝนก็คือการปฏิบัติธรรมของฝนเนี่ยเริ่มต้นพร้อมกับ
อืมครับ
การเป็น เอ็ม ซี ควบคู่มาด้วยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ่าครับ
แล้วเรารู้สึกว่าพอเราทุกข์แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ที่เราเห็นว่าคนทุกข์แล้วเขาสามารถจัดการความทุกข์นี้ได้เนี่ย
ครับ
มันก็คือเรื่องของการปฏิบัติธรรม
อืม
แล้วเราอยากเอาสิ่งนี้ค่ะมาส่งต่อให้คน แต่ณตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้หรอกค่ะอาจารย์ว่าว่าเราจะส่งต่อยังไง
ครับ อืม อืม
จนเราเจอทุกข์แบบทุกข์ที่เราไม่สามารถใช้การปฏิบัติเข้าช่วยได้
ครับ
คนเราพอทุกข์ปุ๊บก็
ดูดวง
ต้องวิ่งหาหมอดู
<laughs> ตอนนั้นไปดูดวงไพ่พรหมญาณหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
ไปดูดวงกับคนที่ใช้ไพ่พรหมญาณ
ใช่ค่ะ
อ่า
ซึ่งฝนเป็นคนที่โดยปกติแล้วไม่เคยดูดวงเลยค่ะอาจารย์
อืม
แล้วก็ไปเจอพี่คนนี้จากการที่รุ่นพี่แนะนำพาไป
ครับ
พอเห็นไพ่พรหมญาณปุ๊บ ฝนรู้สึกว่าทำไมไพ่เนี้ย
อืม
มันดูสวย แล้วก็ไพ่ดูแตกต่างจากไพ่อื่นๆที่ที่เราเคยเห็น
อืม
ความประทับใจแรกกับไพ่เนี่ยเกิดขึ้นละ
อืม
แต่พอพี่หมอดูท่านเนี้ย
ครับ
พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเราเห็นไพ่
อืม
เราเข้าใจด้วย
อืม
แล้ว มันก็ตรงด้วยแล้วเขาสามารถทำนายไม่ได้กว้างอะค่ะเขาสามารถบอกว่าเดี๋ยวช่วงเดือนนี้
ครับ เฉพาะเจาะจง
ฝน จะเกิดแบบนี้แบบนี้และชีวิตฝนจะพลิกแบบนู้นแบบนี้
ครับ อืม อืม
เรารู้สึกว่า มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เขาเขาพูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องคู่ครองคนรักซึ่งฝนมองว่าณปัจจุบันตอนนั้นอะ
อ่า
เงินแค่เข้ากระเป๋ามาได้เนี่ย
ก็ลำบากแล้ว
ก็ลำบากแล้วเราไม่มีทางที่เราจะมีชีวิตที่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เขาทายในระยะเวลาสั้นๆด้วยนะคะอาจารย์จน
ครับ
สิ่งนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจริงๆใช่แล้วฝนก็เลยเริ่มสนใจว่า
อืม จากคำทำนายด้วยไพ่พรหมญาณ อืม
เอ๊ะแล้วไพ่พรหมญาณอ่ะ
คืออะไร
คืออะไร
ครับ
ใครเป็นคนคิดค้น
อืม
ก็เริ่มตามหาค่ะเสิร์ชใน Google ก็
ครับ อืม
เด้งขึ้นมาเป็นหน้าอาจารย์
อืมนี่เมื่อกี่ปีที่แล้วครับ
เอ่อน่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะคะอาจารย์ใช่แล้วก็พอเห็นหน้าอาจารย์ปุ๊บก็ตามหาว่าอาจารย์เนี่ยอยู่ที่ไหน
หกเจ็ดปีที่แล้วครับ ครับ
แล้วก็ไปดูดวงกับอาจารย์
อืม
แล้วพอยิ่งดูดวงกับอาจารย์แล้วรู้สึกว่าทำไมอาจารย์อะดูแตกต่างจากหมอดูโดยทั่วไป
ครับ
อาจารย์ทักในสิ่งที่มันเป็นภาวะปัจจุบัน
อืม
การงานการเงินความรัก
ครับ
แต่มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า มันไม่กว้างมันแคบ
อืมอืม มันเจาะลึก
มันเจาะลึกมากๆฝนเลยรู้สึกว่า
ครับ
เราเริ่มเหนื่อยณช่วงเวลานั้นเราเริ่มเหนื่อยกับงานพิธีกรแล้วเรารู้สึกว่ามันเดินทางตลอดเวลาเลยค่ะอาจารย์
อืมๆอืม ครับ อืม
แล้วบางทีเวลากับครอบครัวเนี่ยเราแทบไม่มีเลยเพราะว่าวันหยุดของเราเราอยากจะนอนนะคะมันเหนื่อยมาก
ครับ อืม อืม ๆอืม
เราก็รู้สึกว่าเออแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรม
ครับ
ถ้าสองสิ่งนี้มันสามารถเอามาหาเงินได้มันก็คงจะดี
อืม
ฝนเลย
ตัดสินใจมาเรียน
ตัดสินใจมาเรียน
แต่ตอนเรียนครั้งแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอาชีพถูกไหมครับ
โอ้ไม่เลยค่ะอาจารย์
เพราะว่าย้อนหลังไปเนี่ยฝนมาเรียนก็เกือบ ห้า ห้า ปีที่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์รุ่นสี่สิบสี่
สี่สิบสี่ เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคือความตั้งใจคือเรียนไปเพื่ออะไร
เรียนเพื่อเป็นอาชีพเสริม
อืม
เพราะว่าแล้วก็ฝนรู้สึกสนใจในไพ่เพราะฝนรู้สึกไพ่มีเสน่ห์
ครับ อืม มีความแม่นยำ
แล้ว ใช่แล้วพอดูเนี่ยอยากท้าทายด้วยล่ะค่ะอาจารย์ว่า
อือ ๆ ๆ
อาจารย์สอนสองวันเนี่ยมันจะได้จริงไหมแล้วไพ่จะแม่นยำจริงไหมอยากรู้ว่าความแม่นเนี้ยมันเกิดจากตัวบุคคลหรือเกิดจากไพ่
ครับ อืม ครับ เป็นความสามารถพิเศษหรือเปล่าใช่ไหมครับอืม
ใช่มันต้องมีเซนส์หรือเปล่า มันต้องมีญาณหรือเปล่า มันต้องมีองค์หรือเปล่า
ครับ หลังจากเรียนไป สอง วันแล้วฝนเริ่มไปดูดวงเป็นเรื่องเป็นราวไหมครับ หรือว่าเป็นแค่อาชีพเสริมเท่านั้น
รุ่งเช้ามาเนี่ยฝนดูเลยค่ะอาจารย์ ฝนดู ฝนดูคนในครอบครัวก่อน
อืม
แล้วพอดูคนในครอบครัวเสร็จปุ๊บ คนในครอบครัวเนี่ยก็ไปบอกต่อคนอื่นให้
ครับ
อีกวันหนึ่งอ่ะมีลูกค้ามารอคิวฝนอ่ะแปดคนค่ะอาจารย์
โอ้โฮ ตอนนั้นเริ่มเก็บง เก็บเงินหรือยังครับ เป็นเรื่องเป็นราว
ก็บอกเขาว่าแล้วแต่จะให้ใช่
อา
แล้วแต่จะให้เลยว่าเขาจะให้เท่าไหร่
แปด คนแรก หลังจากนั้นที่เขามาดูดวงแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
เขาบอกต่อเลยค่ะอาจารย์แล้วตั้งแต่วันนั้นมาฝนก็
อา
คือเท่ากับว่ามีทั้งงานพิธีกร แล้วก็งานรับดูดวงเนี่ยควบคู่ไปด้วยตลอด
ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยมันเหมือนนะตอนนั้นอะพอพอเราทำงานพิธีกรแล้วเรามาดูดวงด้วยอะร่างกายมันเริ่มไม่ไหวค่ะอาจารย์
ครับมันเหนื่อย ใช่ครับ
มันเหนื่อยฝนก็เลยหยุดไปพักนึงจนฝนมีลูก
อืม แล้วมันเกิดจุดเปลี่ยนตรงที่ว่ามันเริ่มเหนื่อย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วมันบวกกับช่วงโควิดด้วยค่ะอาจารย์
อาครับ
งานเนี่ยมันเริ่มน้อยแล้วตอนนั้นอะเหมือนโควิดมันเกิดขึ้นละลอกนึงแล้วอยู่ดีมันก็หยุดไป
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปลาย ๆ หกสี่
ใช่ใช่ค่ะ ประมาณเดือนมิถุนาฝนอะเห็นอาจารย์อะโพสต์
ครับ
Facebook
อืม
แล้วฝนก็เลยคอมเมนต์อาจารย์ไป แล้วอาจารย์ก็พูดเหมือนประมาณว่า
ครับ
ยินดีต้อนรับกลับมานะอะไรอย่างเงี้ย
อื
แล้วฝนก็เลยอ่ะไหนๆก็
มๆๆ
ลองดูซิลองดูจริงจังแบบนี้สักรอบนึง
ครับ อืม
แล้วก็ไปโรงเรียน
โรงเรียนซ้ำทบทวน
โรงเรียนซ้ำใช่ค่ะ ซึ่งการโรงเรียนซ้ำนะตอนนั้นอะฝนก็ไม่ได้คิดว่าจะไปด้วยนะคะอาจารย์
<laughs>
ท้าทายอีกแล้วด้วยการที่คิดว่ามันมีงานเข้ามาวันนั้นงานเนี่ยสี่วันวันละหนึ่งหมื่น
ครับ
ซึ่งฝนคิดว่าเออเราทิ้งเงินจำนวนหนึ่งไปแล้วเราไปเอาเงินสี่หมื่นน่าจะดีกว่า
อืม อืมอืม
แล้วอยู่ดีลูกฝนป่วยป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุก็เลย
อืม อืม
คิดว่า แล้วเรากลัวว่าเด็กอะค่ะเขาไม่เคยป่วยเลยแล้วเขา
อืม อืมอืม
เรากลัวว่าเขาจะเป็น ไอ เอส วี
ครับ
ฝนก็เลยอธิษฐานต่อหน้าหลวงพ่อบอกว่า
อืมอืม
ถ้าครั้งนี้หนูอะ กลับมาแล้วมันจะมีชื่อเสียงจากไพ่พรหมญาณแล้วหนูสามารถเอาวิชาความรู้เนี้ย
ครับ
มาเลี้ยงดูตัวเองได้ครอบครัวได้
อืม และช่วยเหลือคนได้
ขอให้ลูกหนูหายในคืนนี้เลย
อืม อืม
ปาฏิหาริย์เกิดค่ะอาจารย์
อืม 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 <laughs> ก็คือลูกหายป่วย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นคิดยังไงครับว่าเกิดจาก เกิดจากแรงอธิษฐาน
ฝนต้องบอกว่าไพ่ไพ่ช่วยชีวิตฝนนะคะ
อืม
เพราะถ้าฝน ไม่มาเรียนในวันนั้นนะคะ ช่วงโควิดบ้านฝนจะไม่มีรายได้เลย
อืม ใช่ เพราะว่าช่วงมิถุนาเนี่ย ผมเห็นฝนโพสต์ไป ไปตามงานต่างๆเนาะ แล้วก็โพสต์ว่านู่นนี่นั่น เริ่ม เริ่มมีปัญหาเรื่องงานแล้ว ก็เลยทักแบบ
ใช่ค่ะ
เออ กลับมา ลองกลับมา
ใช่
กลับมาสู่ครอบครัวพรหมญาณนะมาลองทำอาชีพนี้ดูสิ
ใช่ใช่ค่ะ
ฝนเชื่อไหมว่าคนที่เจอเหตุการณ์อย่างฝนเนี่ย มันมากกว่า สิบ คนนะ
ใช่ใช่
สุดท้ายตอนนั้นกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในสภาวะโควิด สิบเก้า แล้วทุกคนทำงานไม่ได้ แต่คนที่เรียนไพ่พรหมญาณไปเนี่ย หลังจากที่มาดูดวงเรื่อยๆในช่วงโควิดสิบเก้า
ค่ะ
เนี่ย อยู่ได้อย่างสบายๆเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งฝนก็คงเจอเหตุการณ์นั้นเหมือนกัน
โอ้
หลังจากวันที่ไปเรียนทบทวนแล้ว เกิดอะไรขึ้นอีกครับในชีวิต
พอกลับไปเรียนทบทวนปุ๊บเนี่ยก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าครั้งนี้ก็คือจะใช้ไพ่ในในการประกอบอาชีพแล้วก็คือจะทำหน้าที่แบบจริงจังอะค่ะอาจารย์ฝนเนี่ยเริ่มกลับมาปุ๊บมาดูดวงแล้วก็เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นว่ามีลูกดวงคนนึงเนี่ยมาดูดวง
อืม ครับ
เขาไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะฝนก็จับไพ่ตามปกติ
อืม
แล้วเราอ่ะจะเห็นว่าแววตาคนนี้กังวลมากแต่ไม่รู้ว่ากังวลอะไรก็เลย
ครับ อืม
จับไพ่ขึ้นมาเป็นภาพของ
ครับ
พระแม่ปารวตีอุ้มท้อง
อืมอุ้มลูกอืม
ฝนบอกว่าน้องท้องอยู่นะ เขาบอกพี่หนูจะท้องได้ไงหนูไปตรวจมาแล้วนะ
อืม
หนูไปตรวจมาสองรอบแล้วหนูไม่ได้ท้อง
<chuckles> ครับ อืม
บอกพี่ค่อนข้างมั่นใจ
อืม
ช่วยตรวจให้พี่อีกรอบนึงได้ไหมเดี๋ยวให้แฟนเนี่ยวิ่งไปซื้อมานะแล้วพี่จะรอเดี๋ยวพี่จะดูเรื่องอื่นให้ก่อน
อืม อืม อืม
ก็คุยไป แบบดูอย่างอื่นให้เขานะคะ
ดูดวงก่อนอืม
แล้วให้เขาไปตรวจ
อืม
ฝนรอสิบห้านาที
อืม
ผลตรวจอาหารอาจารย์ขึ้นสองขีด
<laughs>
แล้วน้องคนนี้แบบเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตก็คือเขาอะไปไปโพสต์รีวิวให้อะค่ะ
อืม อืม
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาค่ะฝนอะดูดวงวันละสิบคิวไม่เคยไม่เคยหยุดเลย
อืม ไม่เคยหยุดเลย อืม อืม
แล้วมันเหมือนเกิดจุดเปลี่ยนพลิกขึ้นเรื่อยๆพลิกขึ้นเรื่อยๆ
อืม
จากการที่ลูกค้าค่ะรีวิวบอกต่อ
บอกต่อ อืม
แล้วบวกกับณตอนนั้นเหมือนอาจารย์เพิ่งเริ่มไลฟ์ไลฟ์สด
ใช่ครับปี หกสี่
ใช่
ต้นๆ หกสาม
ใช่ ซึ่งตอนนั้นกระแสอาจารย์อะยังไม่มา
ครับ อืม
แต่แต่ฝนตั้งใจว่าอะไรก็ตามที่ฝนอะสามารถช่วยอาจารย์ได้หรือว่าฝนแบบ
อืม
สามารถที่จะช่วยไพ่พรหมญาณได้ฝนจะทำด้วยความจริงใจ
ครับ อืม
อยู่ดีอาจารย์ก็ ฝนจำคำอาจารย์ได้คำหนึ่งอาจารย์บอกว่าคอยดูนะเดี๋ยวปีที่สิบห้าผมจะมีชื่อเสียงมาก
อืม
ฉะนั้นลูกศิษย์คนไหนอ่ะที่มีไพ่พรหมญาณอ่ะเตรียมตัวได้เลยคุณจะมีชื่อเสียงด้วยไพ่พรหมญาณ
อืม ครับ
แล้วสิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะ
อืมจนกระทั่งผมทายโควิด สิบเก้า ในเดือนเมษายนใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็เกิดกระแส ที่มันเกิดคลัสเตอร์แล้วก็คนทั่วประเทศก็แชร์คลิปของเรานะฮะที่พูดถึงไพ่พรหมญาณทายเรื่องโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยมันก็กลายเป็นกระแสทำให้ ผมเองเนี่ยก็มีชื่อเสียงทั่วประเทศนะครับแล้วก็ไพ่พรหมญาณก็ดังมากอานิสงส์อย่างนี้ที่ที่ผมบอกที่ฝนพูดเลยครับว่ากลายเป็นว่าลูกศิษย์ที่ใช้ไพ่พรหมญาณทั่วประเทศเนี่ยลูกค้าก็วิ่งไปหาเพื่อจะดูดวงด้วยศาสตร์ไพ่พรหมญาณ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ฝนก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสได้แนะนำฝนว่าฝนต้องเปิดเพจแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ฝนต้องทำ Facebook YouTube แล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็ตั้งชื่อให้ฝนเนาะแล้วก็ให้ฝนเปิดเพจนะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ อืม
ซึ่งเรื่องเหล่านี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ พวกเราอยู่ในครอบครัวพรหมญาณเราจะช่วยกันไม่ว่า
ค่ะใช่ค่ะ
ผมไม่เคยถือตัวเองว่าเป็นอาจารย์เลยผมถือว่าถ้าเกิดลูกศิษย์คนหนึ่งจะประสบความสำเร็จอะไรที่ช่วยได้อะไรที่แบ่งปันความรู้กันได้เนี่ยโอ้โหเราเราพยายามจะทำให้ลูกศิษย์เนี่ยประสบความสำเร็จในอาชีพด้วยไพ่พรหมญาณอย่างสมบูรณ์
อืม อืม
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าฝนพอออกสื่อใช่ไหมเริ่มกลับมาดูดวงเป็นเรื่องเป็นราวแล้วชีวิตเปลี่ยนไหม
ค่ะ อืม เปลี่ยนค่ะอาจารย์คือฝนรู้สึกว่า อาชีพหมอดูเนี่ยตอนฝนมาเริ่มเนี่ยมันมีคำพูดของคนคนนึงบอกฝนว่า หมอดูอ่ะ คุณจะทำได้แค่ระยะสั้นใครเขาจะมาดูดวงทุกวัน
อืม อืมอืม
เขาก็บอกฝนว่าเตรียมทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยแล้วกัน
อืม
แต่ฝนนะตั้ง จิตปณิธานอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวฝนนะจะดังด้วยไพ่พรหมญาณให้ดู
ครับ อืม
ฝนจะมีทุกๆอย่างด้วยไพ่พรหมญาณให้ดูแล้วฝนจะยึดอาชีพเนี้ย
ครับ อืม
แล้วก็ใช้ไพ่สำรับเนี้ยหาเงินเลี้ยงครอบครัวให้ได้
อืม คุณดูดีๆนะฮะอย่างตัวอย่างของอาจารย์สายฝนพรหมญาณเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเขามีอาชีพการงานในสายของ เอ็ม ซี Pretty มากว่าสิบกว่าปีนะฮะมีรายได้คือครั้งหนึ่งอ่ะออกออกงานทีอ่ะหลักหมื่นแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีรายได้ต่อเดือนผมว่าเป็นหลักแสนนะครับ
อืม
แต่พอมีความมีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า ซึ่งอาชีพเนี้ยสองปีผ่านมาต้องบอกว่าโอ้โหมันมันมันไม่มีงานกันจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ มันกระทบเลย ใช่ค่ะ
ดารานักร้องนักแสดงหรือวงการบันเทิงนี่แย่มากทุกคนโดนกระทบกันหมด
อืม อืม
แต่ฝนได้มีจุดเปลี่ยนยังดีที่ยังมีอาชีพเสริม
ใช่ค่ะ
จากการดูดวงในไพ่พรหมญาณซึ่งลูกค้าฝนเยอะมาก
ใช่ค่ะ
และไม่ใช่ลูกค้าแบบไก่กาอาราเล่นะฮะผมเห็นเนี่ยมีทั้งนักธุรกิจผู้บริหารระดับสูงนะครับผมเชื่อว่าทุกในวงการวงการบันเทิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รวมถึง
เน็ตไอดอล
ต่างๆนานาเนี่ยผมเห็นโอ้โหมันมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามันเหลือเชื่อไหมฝนในชีวิตของฝนเคยคิดว่าตัวเองจะเป็นหมอดูดังขนาดนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่เลยค่ะอาจารย์แล้วฝนเนี่ยเป็นคนที่เก็บตัวเงียบแต่มันมีคำพูดหนึ่งที่ที่ฝนรู้สึกว่า คือถ้าเราตั้งใจทำอ่ะเราก็ควรทำมันให้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่
แล้วทุกครั้งที่ฝนดูดวงเนี่ยฝนรู้สึกว่าลูกค้ามาเพื่อการลงทุน
ครับ
ลงทุนกับอะไรลงทุนกับความทุกข์ที่เขามีเนี่ย
อืม
แล้วไพ่เนี่ยสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ย
ปลดทุกข์ได้คำตอบกับชีวิต
ปลดทุกข์ได้ ชีวิตมันเริ่มมีพลังค่ะอาจารย์พอเขามีพลังปุ๊บเนี่ยเขาวิ่งหาเงินได้เยอะเลย
อืม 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 อืม
พอเราทำตรงนี้ให้เขาได้อะ
ครับ
เขาจะเป็นคนที่บอกต่อให้เรา
อืม
เขาจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเรามาก
ครับ จากจุดแรกๆเนี่ยฝนเก็บค่าดูดวงเท่าไหร่ครับ
ๆฝนเริ่มต้นจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผ่านไปหนึ่งปี
ใช่ค่ะ
พอเริ่มมีสื่อแล้วเก็บเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เดิมห้าร้อยก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมจำราคาฝนได้นะ
ใช่ใช่
เพราะว่าพ่อฝนจะมาปรึกษาตลอดเลยอาจารย์หนูเก็บแค่นี้เท่านั้นดีไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ผมก็จะบอกเอ้ยห้าร้อยก็ได้อยู่ในช่วงที่เรามั่นใจลูกค้าเริ่มบอกต่อแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คุณรู้ไหมครับว่าแค่ฝนเก็บแค่ห้าร้อยบาทเนี่ยตอนนั้นคิวคือวันละสิบคนถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วต่อเนื่องกันยาวนานทุกวันเลยไหม
ใช่ค่ะ ฝนจะมีคิวล่วงหน้าสองสองอาทิตย์ทุกทุกทุกครั้ง
ก็พูดง่ายๆอาทิตย์ชนอาทิตย์ทุกเดือนประมาณหนึ่งเดือนเต็มหมด
ประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะ
คุณลองนึกดูดูดีๆนะฮะ คือพอเริ่มทำธุรกิจจริงๆเนี่ยเขาดูดวงครั้งละห้าร้อยนะครับ วันหนึ่งสิบคนคือ ห้าพัน บาทนะครับสิบวันคือ
อืม
ห้าหมื่น บาทนะครับ
อืม
ปัจจุบันนี้ฝนอยู่ที่ดูราคาอยู่ที่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช้เวลากี่ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงค่ะอาจารย์
ถามตรงๆเลยฝนครับว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เคยได้รายได้สูงสุดจากการดูดวงเดือนหนึ่งเท่าไหร่
เอ่อถ้าถ้าที่ฝนเห็นแบบเงินเลยนะคะอาจารย์ถ้ามีสูงสุดก็สองแสนกว่าบาท
ครับ สองแสนกว่าบาทนะ
ใช่ค่ะ
แต่อันนั้นคือต้องบอกว่าช่วงที่พีคๆเพราะว่าฝนเองเนี่ย
ใช่ ฝนทำบุญเยอะ
ไม่ใช่แค่ดูดวงอย่างเดียวนะ เขาได้รับเชิญจากบริษัทห้างร้าน พาไปไหว้พระทำบุญไปดูชัยภูมิมงคล
ใช่ค่ะ
และให้เกียรติฝนมาก
ใช่
ใช่ไหมซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเห็นนะ ผมตามเฟซของสายฝนตลอดเนี่ย เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เป็น Mc Pretty วันหนึ่งมาเป็นหมอดูไม่ถึงสองปีแต่ได้รับความรักความศรัทธาจากคนที่ดูดวงและลูกดวงเนี่ยอย่างมากมาย
ใช่ค่ะ เขาเคารพมากนะคะคือการเคารพของเขาไม่ได้แบบว่า
อืม กราบไหว้บูชา
ใช่แต่ฝนรู้สึกว่าเขาให้เกียรติ
ใช่
เขาให้เกียรติในครูบาอาจารย์เรา
ใช่
แล้วฝนรู้สึกว่าการทำตัวของฝนเนี่ยฝนต้องควรค่ากับ
อืม ใช่ใช่
อาจารย์ฝนต้องควรค่ากับครูบาอาจารย์ในพระพรหมญาณฝนจะรักษาศีลห้าค่ะอาจารย์แล้วก็อะไรที่เป็นทานศีลเจริญภาวนาทำให้ครบ
ครับ อืม อืม
แล้วก็เรารู้สึกว่าในหนึ่งชั่วโมงที่ลูกดวงเจอกับเราเนี่ย
ครับ
เขาเนี่ยจะต้องได้ไกด์ไลน์อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับชีวิตเขา
เราจะเต็มที่กับสิ่งที่จะแนะนำให้เขา
ใช่ไม่เคยที่จะดูดวงแบบสักแต่ดูอะค่ะ
อืม อืม
เราจะเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องเพราะฝนจะต้องเอาสิ่งที่อาจารย์ให้ฝนมาเนี่ย
ครับ อืม อืม
ทำให้คนเห็นว่าไพ่พรหมญาณเนี่ย
มันมากเกินกว่าอาชีพนักพยากรณ์หรือหมอดู
ใช่ใช่ค่ะ
เราคือผู้ที่ช่วยเหลือคนในเรื่องของการให้คำแนะนำ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องการหาทางออกให้กับชีวิต และที่สำคัญนะครับ
อืม
ในสายของพรหมญาณพยากรณ์ต้องบอกว่าเราเป็นสายพุทธคุณ เราเป็นสายขาว
ใช่ค่ะ
เราไม่ใช่สายเข้าทรงองค์เจ้า
ใช่ค่ะ
และเราไม่ได้สอนคนให้เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ใช่ค่ะ
แต่เราสอนคนให้รู้จักการใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันนี้อย่างมีความสุข
ใช่
และก็ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตด้วยศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณ
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้ฝนกล้าพูดเต็มปากเต็มคำไหมว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ได้จากการประกอบอาชีพด้วยการดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์ ตอนนี้ต้องใช้คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บ้านหลังนี้ที่ฝนมีบ้านมีรถ
อืม
มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวทุกอย่างมาจากไพ่พรหมญาณหมดเลย
ซึ่งฝนเพิ่งซื้อรถใหม่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> จากไพ่พรหมญาณหลังจากเกิดวิกฤตโควิดหนึ่งปีเต็มนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาสามารถมีบ้านมีรถใหม่มีรายได้ต่อเดือนนะครับหลักแสนนะฮะหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่
อืม
เฮ้ยมันจริงเหรอ
อืม
ผมกำลังเปิดโลกทัศน์สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าอาชีพหมอดูหรือนักพยากรณ์ด้วยศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณนั้น เราทำกันมากว่าสิบหกปีแล้วของการประกอบอาชีพด้วยศาสตร์แห่งนี้นะฮะผมเชื่ออยู่อย่างนะอาชีพนี้มีเสน่ห์ตรงที่ว่าฝนสามารถทำงานทุกที่ได้ที่ไหนก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ ทุกวันนี้คำว่าหยุดไม่เคยมีสำหรับฝนเพราะแม้กระทั่งฝนก้าวขาออกจากบ้านฝนเจอใครอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกคนอ่ะจะรู้สึกว่าเขาอยากจะคุยกับเราอะค่ะมันเป็นเสน่ห์มากเลย
อืม อืม
วันหยุดฝนเงินจะเข้ามาตลอดค่ะเพราะว่าอย่างฝนเจอใครอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเห็นบอกว่าดูดวงช่วยหน่อยได้ไหม
อืมอืม อืม อืมอืม
คุยคุยคุยอย่างเงี้ย มันไม่มีคำว่าหยุด
ขอขอคิวหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ
ฝนอยากจะบอกอะไรผู้ชมหรือว่าคนที่อยู่ติดตามคลิปนี้อยู่ครับ
วันนี้คือถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ อยากที่จะเป็น หมอดูไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานเสริม ขอให้ไพ่พรหมญาณเนี่ยได้เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ เพราะว่าไพ่พรหมญาณเนี่ย หนึ่งเลยคืออาจารย์พรหมญาณจะใช้หลัก ที่มันเป็นศาสตร์ของการเรียนรู้ที่หนึ่งเลยคุณจับต้องได้ค่ะ สองเลยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวคุณและครอบครัวฝนเชื่อว่าคนที่เป็นแม่บ้าน คนที่เป็นอาชีพค้าขาย คนที่เป็นข้าราชการ คนที่เป็นนักธุรกิจ คุณเรียนเถอะค่ะ อย่างน้อยคุณไม่ได้ดูให้กับผู้อื่น สามารถเอามาใช้ในการประกอบการตัดสินใจในอาชีพของคุณได้ ฝนให้การการันตีผ่านตัวของฝนเองที่วันนี้ฝนกล้าพูดได้เลยว่า ฝนรักไพ่พรหมญาณมากค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สายฝนพรหมญาณนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปนะครับ
ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
และนี่คือคลิป รวยด้วยไพ่พรหมญาณ โอกาสหน้านะครับเราจะไปตามติดชีวิตของลูกศิษย์ไพ่พรหมญาณนะครับว่าหลายคนเขามีความสำเร็จด้วยอาชีพนี้ได้อย่างไรไปตามกันครับ